สวัสดีครับเมื่อวานแอดมินทำคลิปเรื่องจะเป็นอย่างไรยูเครนเนโต้รับได้ไหมถ้ายอมเจรจาในวันนี้เอาจริงเรื่องนี้มีการพูดกันเยอะในต่างประเทศไม่ใช่แอดมินพูดขึ้นมาเองนะครับมีคนมีชื่อเสียงจากชาติตะวันตกพูดถึงเรื่องนี้แม้ไม่ใช่รัฐบาลของชาติตะวันตกแต่ก็มีความสำคัญนี่พอสมควรมันคล้ายๆกับการโยนหินถามทางซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าผู้ชมส่วนมากไปในทางสุดเลยนะครับเชียร์ยูเครนก็บอกว่าไม่ยอมต้องสู้เชียร์รัสเซียก็บอกว่ารัสเซียนี่ใกล้ชนะแล้วแล้วก็จะยึดยูเครนทั้งหมดซึ่งความจริงการต่อสู้ต้องยืดเยื้ออีกพอสมควรและก็มีปัจจัยหลายอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะการเมืองของชาติตะวันตกอันนี้ถ้ามองแบบการเมืองมันมีจุดเจรจากันอยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างสงครามเวียดนามนะครับสหรัฐอเมริกานี่รบมาพอสมควรสุดท้ายต้องถอนกำลังเพราะว่าการเมืองภายในประเทศไม่ได้รบให้ถึงที่สุดโซเวียตในตอนที่ยึดอัฟกานิสถานนะครับสุดท้ายก็ต้องถอนก็ไม่ได้รบให้ถึงที่สุดจริงๆจะให้สุดกว่านั้นย่อมทำได้อันนี้แอดมินแค่อยากบอกว่ามันมีการถอนกันคุยกันได้มันไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงที่สุดล้มกระดานนี้ขนาดนั้นยิ่งสงครามระหว่างรัสเซียกับเนโต้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นรัสเซียก็ไม่เอานะครับ เมื่อวานแอดมินลืมเล่าเรื่องหนึ่งตอนนี้เสนาธิการของตะวันตกแนะนำให้ยูเครนเนี่ยถอนกำลังมาตั้งรับให้ไกลขึ้นกว่าเดิมจะทำให้แนวรับของยูเครนนี่แข็งแรงมากขึ้นแต่ว่ายูเครนนี่ไม่ยอมนะครับเพราะว่ากลัวว่ารัสเซียจะได้พื้นที่มากขึ้นเราจึงเห็นยูเครนเข้าไปพยายามปะทะกับรัสเซียอยู่โดยกำลังด้วยอาวุธที่น้อยโอเคยูเครนเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายกับรัสเซียได้แต่รัสเซียก็สร้างความเสียหายให้กับยูเครนได้เช่นกันนะครับรัสเซียสามารถยึดอาวุธของยูเครนได้เยอะซึ่งยูเครนมีน้อยอยู่แล้วต้องยอมรับว่ายูเครนร้อนรนใจร้อนแต่ว่าในทางยุทธวิธีต้องถอนแล้วค่อยว่ากันรวบรวมกำลังรวบรวมอาวุธแต่ว่ายูเครนนี่เลือกแลกนะครับซึ่งเสียเปรียบในภาพรวมเหมือนยูเครนนี่เสียกำลังเสียอาวุธแบบสูญเปล่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ขัดแย้งกันในทางยุทธวิธีซึ่งทำให้ตะวันตกเนี่ยบริหารสถานการณ์ได้ยากมาก ตอนนี้รัสเซียนี่เร่งเกณฑ์ทหารอีก 150,000 นายจำนวนนี้มันเยอะมากถ้าเทียบกับทางยูเครนส่วนแนวคิดของฝรั่งเศสที่จะส่งทหารจากชาติยุโรปเข้าไปช่วยยูเครนเรื่องนี้แทบจะปิดโอกาสไปแล้วเป็นไปได้ยากก็มีประเทศในเนโตออกมาพูดแล้วว่าไม่นะครับทางเดียวของยูเครนคือรออาวุธแล้วก็ตั้งแนวรับจะเข้าไปแลกกับรัสเซียนี่ไม่ได้ส่วนรัสเซียตอนนี้ก็เร่งยึดเมืองโดเนตสทั้งหมดให้ได้ตามแผนและแอดมินคิดว่ารัสเซียจะไม่ไปมากกว่านี้นะครับรัสเซียจะมาบุกเมืองคาคีฟซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นมาจาก4แคว้นอันนี้จากข้อมูลรัสเซียต้องการพื้นที่กันชนในเมืองคาคีฟไม่ได้ต้องการคาคีฟทั้งหมดเรื่องราวนี้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ถามว่ายูเครนเนี่ยมีโอกาสพลิกเกมนี้ได้ไหม มันก็มีโอกาสในทางทฤษฎี ความหวังอยู่ที่เครื่องบินรบที่ยูเครนหวังเอามาโจมตีรัสเซีย มันจะลดการสูญเสียของยูเครนนี้ลงไป และก็หวังผลักดันให้รัสเซียนี้ถอยออกไป เงื่อนไขก็คือเครื่องบินของยูเครนต้องทุบรัสเซียนี้แบบราบคาบนี้เท่านั้น แต่ว่าปัญหาตามมาคือยูเครนจะเอากำลังพลที่ไหนไปตรึงกำลังรักษาพื้นที่ ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าต่อให้รัสเซียถอยไป แต่ว่ายูเครนเข้าควบคุมพื้นที่ไม่ได้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จทางยุทธวิธี ชนะแบบเด็ดขาดที่ไม่ได้ รัสเซียก็รอสวนกลับยืดเยื้ออยู่ดี แต่ว่าแอดมินเคยพูดไว้ว่า อย่าตั้งความหวังกับเครื่องบินนี้มากจนเกินไป รายละเอียดมันเยอะมาก นักบินยูเครนไม่ง่ายในการบินแน่นอนนะครับ ความหวังของยูเครนยังมีอีกทางคือตั้งรับแบบเหนียวแน่นให้มันยืดเยื้อ ให้รัสเซียนี้ประสบปัญหาจากภายใน ทำลายรัสเซียนี้ไปเรื่อย อย่าให้หมดก่อนรัสเซียแล้วกันนะครับ จริงๆรัสเซียก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร แต่ว่ามีมากกว่ายูเครนเฉยๆ อันนี้ถ้าไม่ใช่ยูเครนเนี่ยรัสเซียนี่ลำบากกว่านี้ มีผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์อีก 2 ปีนะครับ จะถึงจุดชี้ขาดของสงครามยูเครน และระหว่าง 2 ปีนี้ยังมีปัจจัยอื่นมากมาย ยูเครนไม่ได้หมดหวังนี่ขนาดนั้น ยังพอมีจุดเปลี่ยนนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องติดตามต่อไป แต่ไม่มีใครได้ตามความต้องการ 100% แน่นอนนะครับ